ก็กราบสวัสดีครับคุณดูทุกคนทุกท่านด้วยครับวันนี้ก็อยู่กับเกมขว้างของเช่นเคยนะครับทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นตัวละครนะครับมนุษย์ต่างดาวนะครับทุกคน ตัวเป็นตัวไหนไม่ได้เลยนะครับทุกคนต้องเป็นตัว นี้ครับทุกคน ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์และกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กายด้วยนะครับทุกคน โอเคครับอันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับผมไม่ได้ตัดออกครับผม ขี้เกียจตัดออก <laughs> ครับอย่าไปสนใจครับปล่อยผ่านนะครับ เมื่อกดไลค์แล้วก็ลุยเลยครับ let's go ครับ เจอกับนักโอ้โห กีฬาประเภทพุ่งไกลนะครับพุ่งแหลน headshot ครับ มาดิ ประเภทกีฬาครับขว้างพุ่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 งอะไร สัก10สักประมาณ17 18ทุกคนกำลังดี ขว้างหอกครับทุกคน <laughs> ขว้างหอกขว้างหอก8เลยครับทุกคนไม่ต้อง กลัว Headshot headshot headshot
Finish him.
Finish เปิดมาตายแล้วครับทุกคน Headshot บูมนะ ulti ของผมเป็น ยานนะครับตกลงมาใส่นะครับทุกคนโอ้โหถ้าจบอย่างสวยนะครับ โอเค ต่อไปครับ มาครับทุกคน มาครับมาครับ มาต่อกับ นี่ครับ กับน้องมนุษย์ต่างดาวเหมือนเดิมครับทุกคน ไหนนะอยู่ไหนนะอยู่นี่ครับโอเค ไปต่อเลยครับเจอกับนายพรานแลมโบ้นะครับทุกคน17นี่ไงจุกไหมสิครับจุกไหม มาเดี๋ยวครับมา โอ้โห โดนหัวผมนะครับ9เลยครับรอบนี้ headshot ครับ ผมเน้นหัวครับทุกคน โอ้โห18ยังถือว่าไกลทุกคน ทุกคนว่าประมาณเท่าไหร่นะ อุ้ยเสียวหัวประมาณเท่าไหร่ดีทุกคน10 16ป่ะ16ก็ยังไกล กระเด้นกระดอน13ไปทุกคน13ก็ยังไกลอยู่อ่ะทุกคน รอบนี้โดนละอุ้ย สัก12แล้วกัน นี่ไงเข้าเต็มหัว ขออนุญาตปิดเกมไหมครับทุกคน คนดูดูนะ มีโชว์นี่ไง เต็มเต็มเนี่ย เรียบร้อย
Fatality.
จริงแคมลิกนี่ครับ ตายไหมครับทุกคน เรียบร้อยครับสังหาร ไม่สมควรอยู่ครับทุกคน ไม่สมควรอยู่ครับ อุ้ยผมอันดับที่2แล้วทุกคนยาฮู ติดนะครับ ติด top ต่อไปครับยิงธนูแข่งกันเหรอ
Player one, choose.
แมปยิงแข่งกันก็ต้องเป็นนี่ครับเหมือนเดิมครับ วันนี้เราเล่นเกมนี้ทั้งตาครับทุกคน
This is my crazy way. Are you giving up?
เจอเจอเจอเนี่ยครับ เจอ ล่วงน้ำไปดิ ซูเปอร์ไซย่าไม่ยอมหรอกครับ นี่พ่นจิ้งจอกนะครับ ไปไหนก่อนครับ ลงน้ำมันเลย
Are you giving up?
18นะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ครับ มีพลาดไปแค่ธงเดียวครับ
Receive it!
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย มันเอาเรื่องว่ะ มันเอาเรื่อง
Are you giving up?
ผมก็จะเอา เรื่องมันมั่งนะครับ เหลืออีกไม่กี่ตัวทุกคน เหลืออีก2ตัว โอ้โห กระจอกแท้ เจอ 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 เจอของดีครับ
Finish him.
เวมีเชน ขอเม็ดเดียวตาย 12 โอ้โห ลืมสังหารนะครับ
KO.
เราไม่ได้กะไว้ทุกคน ผิดพลาดที่ผมเองนะทุกคน ผิดพลาดที่ผมเองครับ อุ้ยครับ ผมจะคว้าที่1มาให้คนดูนะครับทุกคน ผมจะคว้าที่1มาให้ครับคนดู ไปกันต่อเลย เจอกับ โอ้โห นักเล่นมายากลนะครับ เล่นไพ่นะครับ มาเดี๋ยวมึงเจอ โอ้โห ไพ่แสนเปี้ยง อุ้ย เข้าหัว โอ้โห นิดเดียว โดนอีกแล้ว สัก15ทุกคน 16เลย
Headshot.
16 headshot headshot โอ้โหกูตาย โอ้โหผมตายเหรอ โหดจริง มาดูอันติของไอ้ไพ่นะครับจะเป็นไร โอ้โห โอ้โหเหลือให้กูลูกกระตา ตาปริบปริบ
Fatality.
ได้เดี๋ยวผมมาแก้แค้นนะทุกคน
You lose.
รอบนี้แพ้ว่ะ ร้องไห้เลยแง่ๆทุกคน <laughs> แพ้โอ้โหตกมาอันดับที่5เลยเหรอแพ้ทีเดียวตกอันดับเลย
Player one, choose.
กายไม่ยอมครับทุกคน ไป กายไม่ยอมครับ มา กับไอ้ไก่งวงเหรอฮะ ไก่งวง15เลยโอ้โห15ไม่โดนสักประมาณ16ป๊อกป๊อกป๊อกมาแล้วป๊อกป๊อกป๊อก ไอ้ไก่โง่ไก่โง่16แล้วกันทุกคน โอ้โห16ยังไม่โดนอ่ะ ประมาณ19ไป ฟักไข่แป้ง20เลยผมอะใจครับนี่ไง
Headshot.
ป๊อกป๊อกป๊อก <laughs> ไก่ครับไก่ออกไข่ ไม่โดนครับ21เลยครับ ปรับนี่ครับ
Headshot.
ช็อตแล้วครับเข้าหัวเต็มๆครับ
Finish her.
แล้วประมาณเท่าไหร่เดียวคนดูครับคนดูว่าเท่าไหร่ครับ เอาเท่าไหร่ดี10ตะกี้21 21เหมือนเดิมแล้วกันทุกคน เผื่อกันพลาดนะครับนี่ไง
Headshot.
ช็อตครับโอ้โห
Fatality.
ลงกลางกระบาลครับ กระบาลแตกครับทุกคน นี่ครับกระบาลแตกเลยครับ อุ้ยเลื่อนมาอยู่อันดับ3นะครับคนดูยาฮู ต่อครับต่อครับสนุกดีครับ
Player one, choose.
ต่อไปเหรอนี่ครับ ต้องเป็นตัวมนุษย์ต่างดาวของเรานะครับเจอกับแซนต้านะครับทุกคน ให้เธอขี่กวางแล้วลอยขึ้นไปบนพระจันทร์13พอแซนต้าโอ้โห13ยัง11อ่ะ อุ้ยแซนต้าขว้างเกล็ดหิมะครับทุกคนน้ำแข็งครับ อุ้ยแค่ระเบิดยังเลือดผมยังไม่โดนนะ12ครับ13แล้วกัน13โดนทองครับต้องประมาณ15 16โดนไหมทุกคนอุ้ยตอนนี้ทุกคนว่าเท่าไหร่ครับคนดู ประมาณ16ไหม ลองเนาะ16 16ไม่รอดนะครับ15แล้วกัน ตอนนี้โดนผมแน่เลย นี่ไง
Headshot.
เดี๋ยวเราจัดให้มันเนาะนะ15ครับไปอย่างรวดเร็วปุ๊บนี่ไง headshot เหมือนกันนะครับ
Headshot.
แลกกันนะครับคนละทีครับ มึงพลาดแล้วสตาร์ ปิดฉากเลยครับทุกคน15 headshot
Finish him.
เวมีเชนนะครับ5เลยครับทุกคนเหมือนเดิมครับเข้าหัวแน่นอนลูกนี้ ป้อง ตายครับรออะไรอ่ะรออะไรครับทุกคนเดี้ยงดิตุย
Fatality.
ครับทุกคน เนี่ยเป็นไงเป็นไง โอ้โหยังขึ้นที่2ไม่ได้ครับทุกคน รอบนี้เจอกับซอมบี้ครับคนดู นะครับ เราไม่กลัวนะครับเราไม่หวั่นนะครับ
Player 1, choose.
เจอกับซอมบี้เราก็รับไหวอยู่แล้วครับทุกคนใน part แรกเรายังรับไหวทำไม part ที่2เราจะรับไม่ไหวใช่ไหมครับคนดูมา เอาจริงนะครับ <laughs> ฝากกดไลค์หน่อยนะครับแล้วกด Subscribe นะครับ มาดิ
Wave 1.
คนจะแลกกัน
Bullseye.
ซอมบี้มันเยอะขึ้นนะครับ ผมปล่อยรัวๆเลยครับทุกคน ขึ้นมาก็โดนดิ
โอแนะนำแอปนี้เลยค่ะ
คือ
หาคนคุยหาเพื่อนคุยได้อย่างง่ายดายเลย
เอ้ยเฮ้ย
กดเข้าไปในแอปก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยค่ะสุ่มแชทสุ่มโทรได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแป๊บนึงนะครับคนดูแป๊บนึงนะครับ ขอ คือจะบอกว่าตะกี้ไม่ใช่สปอนเซอร์เลยนะครับคนดู มาได้ไงก่อนนะครับไม่ใช่สปอนเซอร์เลยนะครับ รีบปิดด่วนนะครับ ขออภัยนะครับคนดู
Wave 2.
ทุกคนนะครับ ขออภัยครับไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะครับ ทุกคนบอสมาแล้วทุกคน บอสมา ทุกคนนะครับทุกคนช่วยผมด้วย ทุกคนนะครับช่วยผมด้วย ทุกคน ช่วยผมด้วยครับ บอสนะครับ บอสนะครับทุกคนโอ้โหกว่าจะเจาะร่วงนะครับ
Epic win!
อาจจะไม่ได้พูดกับคนดูครับมันอยู่ครับอิน กลัวแพ้ครับ โอเคครับต่อนะครับคนดู โอ้โห แต้มกันอีกไม่ไกลครับ
Player one, choose.
ไปกันต่อครับคนดู เจอกับโอ้โหรวยนะครับคนนี้ รวยนะครับ เจอกับคนนี้นะครับรวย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 นะครับ โคตรรวยเลยครับคนนี้ต้องจัดให้หน่อย อึ๊บ เกือบเข้าหัวแตก motherfucker มาครับคนดู ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ครับ1 2อึ๊บ17นะครับ17ยังไม่รอดประมาณ19เลย19นะครับคนดูครับช่วยผมจำหน่อยนะ19นะครับคนดู18 19 18เข้าหัว
Headshot.
เอาเหมือนเดิมครับคนดู18นะครับ โอ้โห สร้อยของเขานี่ครับ18เหมือนเดิมคนดูครับอุ้ยไม่โดนแล้ว ไม่โดนแล้วชิบหาย เฮ้ย สะกิดตีนผมไปอีกเกม ก็ประมาณสัก19 20โอ้โห20ก็แรงเกินนะคนดู ต้องแบบพอดีเลยอ่ะถึงจะเข้าหัว มาครับ19ก็ได้19เข้าหัว
Headshot. Finish him.
เวมีเชนนะครับวันนี้คือวันตายของเองครับไอ้คนรวย19 19ก็เข้าหัวแล้วก็อันติ
Headshot.
เป็นไงครับ
Fatality.
กระจุยครับสมองครับลูกตาปริ้นออกมาเลย มาดูกันว่าผมจะได้เลื่อนขั้นยังไงครับทุกคน โอ้โหยังเลยทุกคน
Player one, choose.
ไปครับทุกคน มาเจอกับ ซูเปอร์ไซย่านะครับ นารุโตะ
I giving up.
14พอไหม14โอ้โหเข้าหัว
ざけんなよ。
Headshot.
headshot นะครับโอ้โหตรงนี้ลำบากทุกคนขว้างลำบากมากปุ้ง
よよ。
โอ้ย อู้
すごい。
รอผม เจ็บเลยไม่ได้แล้วไม่ไหว20
I giving up.
20ไม่พอ
Reclaim.
ประมาณเท่าไหร่ดีทุกคน24ป่ะ เอาอีกแล้วครับโดนผมอีกแล้ว
I giving up.
25เลย โอ้โห25เกิน
Demons are guarding me.
ประมาณ23มาทุกคนนะเต็มที่นะครับคนดู รอจนกูระบวมไปหมดแล้ว <laughs> 23ครับ ลงกลางหัว
Headshot.
ตายไปครับไอ้น้อง25เลยครับ25นะปุ๊บ ลือ ตายไปนะครับไม่สมควรอยู่ปากจู่เลย ไม่สมควรอยู่ครับ ไม่สมควรอยู่ไอ้น้อง เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนก็สำหรับเกมข้างของในวันนี้นะครับกับตัวมนุษย์ต่างดาวของผมนะครับคนดู ก็ถ้าทุกคนชอบนะครับก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe นะครับกดติดตามนะทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคนดู ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคนดูนะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ see you ทุกคนยูฮู บ๊ายบาย